สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเรียนในวิชาประวัติศาสตร์กันต่อนะคะ ในหัวข้อเรื่องอาณาจักรศรีวิชัย อาณาจักรศรีวิชัย ก่อตั้งราวพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบเก้า หรือเมื่อประมาณพุทธศักราชที่ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย มีอาณาเขตครอบคลุมพื้นที่บางส่วนของภาคใต้ คาบสมุทรมาลายู เกาะสุมาตรา เกาะชวา สันนิษฐานว่าศูนย์กลางความเจริญน่าจะอยู่ที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี และเมืองปาเลมบัง ประเทศอินโดนีเซีย ประวัติความเป็นมา อาณาจักรศรีวิชัยหรืออาณาจักรศรีโพธิ์ เกิดเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยสอง ก่อตั้งโดยราชวงศ์ไซเลน มีอาณาเขตครอบคลุมแหลมมาลายูแบ่งได้สามส่วนคือ ส่วนคาบสมุทรมาลายู เกาะสุมาตรา เกาะชวา ในบริเวณภาคใต้ของไทย มีศูนย์กลางอยู่ที่บริเวณอำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานีในปัจจุบัน เมื่ออาณาจักรมัชปาหิตได้ยกทัพมาตีศรีวิชัย ได้ดินแดนสุมาตราและบางส่วนของคาบสมุทรมาลายูไป ทำให้อาณาจักรศรีวิชัยอ่อนแอลงและล่มสลายไปในที่สุด ต่อมาเมื่อเชื้อพระวงศ์จากอาณาจักรเพชรบุรี ได้เสด็จลงมาฟื้นฟูและตั้งเป็นอาณาจักรนครศรีธรรมราชในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ศูนย์กลางของอาณาจักรมีการถกเถียงกันจนปัจจุบันยังไม่ได้ข้อยุติ แต่มีสองแนวคิดคือ แนวคิดที่หนึ่ง คิดว่าตั้งอยู่ที่คูเมืองไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี แนวคิดที่สอง ตั้งอยู่ที่เมืองปาเลมบัง เกาะสุมาตรา ประเทศอินโดนีเซีย ทั้งนี้เพราะมีการขุดพบศิลาจารึกภาษามาลายูโบราณเกี่ยวกับอาณาจักรศรีวิชัย ทั้งที่สุมาตรา และวัดเสมาเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช และพบศิลาจารึกภาษาสันสกฤตเมืองไชยา ระบุว่าศรีวิชัยเป็นเมืองท่าทางการค้าที่มีความเจริญรุ่งเรืองในสมัยนั้น มีการค้าเครื่องเทศ สมุนไพร และของป่า เช่น พริก ลีปี เม็ดพริกไทยแห้ง โดยมีต้นหมากและต้นมะพร้าวจำนวนมาก ต่อไปเรามาดูข้อสันนิษฐานตามแนวคิดที่สองกันนะคะ ตามแนวคิดที่สองกล่าวว่าศูนย์กลางอยู่ที่เมืองปาเลมบังเกาะสุมาตรา เพราะมีการพบศิลาจารึกภาษามาลายูโบราณ เกี่ยวกับอาณาจักรศรีวิชัยที่สุมาตรา และมีการพบเจดีย์ปุโรพุทโธ เนื่องจากในพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด อาณาจักรศรีวิชัยได้ตกอยู่ภายใต้อำนาจ และต่อมากลายเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรมัชปาหิตของชวา ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ มีหลักฐานเป็นจารึกว่าในปีพุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้า พระเจ้าศรีพลบุตรพระนัดดาในพระเจ้าศรีสงครามธนัญชัย ได้ยกทัพจากชวามาตีศรีวิชัย รวมเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักร หลักฐานสำคัญของอาณาจักร หลักฐานสำคัญที่แสดงถึงพัฒนาการของอาณาจักรคือ พระบรมธาตุไชยา จากบันทึกหลวงจีนอี้จิง เคยเดินทางจากเมืองกวางตุ้งประเทศจีน ไปอินเดียเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา ได้มาพักที่อาณาจักรศรีวิชัยในเดือนสิบเอ็ด พุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ บันทึกไว้ว่าพระพุทธศาสนาแบบมหายานเจริญรุ่งเรืองในอาณาจักรศรีวิชัย ประชาชนทางแหลมมาลายู เดิมนับถือพระพุทธศาสนาเป็นส่วนใหญ่ หลักฐานที่เป็นโบราณสถานที่สำคัญคือ พระบรมธาตุไชยา อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ถือเป็นศูนย์กลางของแคว้นอยู่บริเวณภาคใต้ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ราวพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบเก้า โบราณสถานสำคัญตามแนวคิดที่สองคือ สถานที่ประดิษฐานเจดีย์ปุโรพุทโธ เมืองปาเรมบัง เกาะสุมาตรา ประเทศอินโดนีเซียในปัจจุบัน โบราณสถานวัดหลง วัดหลงตั้งอยู่บนสันทราย ตำบลตลาด อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นวัดเก่าแก่สันนิษฐานว่าเจดีย์ของวัดนี้ สร้างร่วมสมัยกับเจดีย์วัดบรมธาตุไชยา คือ พุทธศตวรรษ สิบสี่ถึงสิบห้า เจดีย์วัดแก้ว สร้างประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบห้า เช่นกัน เป็นโบราณสถานที่เป็นสถาปัตยกรรมศรีวิชัย ลักษณะของเจดีย์เป็นสถาปัตยกรรมแบบก่ออิฐไม่ถือปูน หลักฐานที่เป็นศิลาจารึก พบศิลาจารึกวัดหัวเวียง อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ศิลาจารึกวัดเสมาเมือง หลักที่ ยี่สิบสาม บันทึกเป็นภาษาสันสกฤต พบที่ตำบลเวียงสัก อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ในราวพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ โบราณวัตถุที่พบในยุคนี้ส่วนใหญ่เป็นศาสนวัตถุ เช่น พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร พระโพธิสัตว์ปัทมปาณี พระพุทธรูปปางนาคปรก พระพิมพ์ดินดิบ ศิลปวัฒนธรรมสมัยศรีวิชัยถือเป็นวัฒนธรรมทางสังคมที่เจริญทางพระพุทธศาสนา นิกายมหายาน โดยได้รับรูปแบบจากศิลปะอินเดียแบบคุปตะ หลังคุปตะ และปาละเสนะ หลักฐานสำคัญคือ พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ศิลปะศรีวิชัยในพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ พบที่วัดเวียง อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี และพระโพธิสัตว์ปัทมปาณี พบที่พระบรมธาตุไชยา อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ต่อไปเป็นตัวอย่างพระพุทธรูปปางมารวิชัยสมัยศรีวิชัยนะคะ และพระพุทธรูปสักของพระโพธิสัตว์วัชรสัตว์ นางจุนทา ศิลปะศรีวิชัยพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบสี่ จากภาพเป็นพระพุทธรูปพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ศิลปะศรีวิชัยในพุทธศตวรรษที่ สิบสาม พบที่วัดศาลาทึง อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี และพระนารายณ์ศิลา ศิลปะศรีวิชัย พบที่จังหวัดสงขลา หลักฐานอื่นๆ เช่น ลูกปัดโบราณ การแสดงระบำศรีวิชัย ตัวอย่างเงินตราดอกจันในสมัยศรีวิชัย พบที่เกาะสุมาตราในพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบแปด จากภาพเป็นเงินตราที่พบในสมัยศรีวิชัยนะคะ ที่ใช้ในการติดต่อค้าขาย และเครื่องปั้นดินเผาที่ขุดพบในอาณาจักร บทเรียนเรื่องอาณาจักรศรีวิชัยก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับนักเรียน ภาระงานค่ะ ให้นักเรียนสรุปข้อมูลความรู้เกี่ยวกับอาณาจักรศรีวิชัย ตามหัวข้อต่อไปนี้ หนึ่ง อาณาจักรศรีวิชัยมีอาณาเขตตั้งอยู่บริเวณใดในปัจจุบัน สอง อาณาจักรศรีวิชัยมีความเจริญในพุทธศตวรรษที่เท่าใด สาม หลักฐานสำคัญที่พบในอาณาจักรศรีวิชัยมีอะไรบ้าง ทำลงในสมุดนะคะ สำหรับการเรียนในวันนี้ครูก็ขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ แล้วให้นักเรียนอ่านหนังสือเพิ่มเติมด้วยนะคะ และทำงานให้สำเร็จค่ะ อยู่บ้านขอให้ปลอดภัยห่างไกลจากโรคทั้งปวง สวัสดีค่ะ